สวัสดีครับนักเรียนยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์วิทยาศาสตร์โรงเรียนอนุบาลสมุทรสาครวันนี้พบกับคุณครูใบบอนในเนื้อหาสาระวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ครับ วันนี้นะครับคุณครูจะพานักเรียนเรียนรู้วิทยาศาสตร์เกี่ยวกับปรากฏการณ์เรือนกระจกครับเด็กๆครับปรากฏการณ์เรือนกระจกคำนี้เป็นคำที่เรามักจะได้ยินอยู่บ่อยๆเด็กๆรู้ไหมครับว่ามันคืออะไรและเกิดขึ้นได้อย่างไรส่งผลกระทบต่อโลกของเรารวมทั้งระบบนิเวศและสิ่งมีชีวิตอย่างไร เป็นสิ่งที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้ครับแต่ก่อนอื่นเลยคุณครูมีภาพให้นักเรียนดูครับนักเรียนลองสังเกตภาพเหล่านี้และบอกคุณครูสิครับว่ามันเป็นภาพของอะไร ภาพแรกครับ นักเรียนเห็นไหมครับว่าภาพนี้เป็นภาพเหมือนห้องอะไรสักอย่างที่มีการปลูกต้นไม้นะครับแล้วก็จะมีด้านบนเนี่ยเป็นหลังคาที่โปร่งแสงคาดว่าน่าจะทำจากกระจกใช่ไหมครับเอาละครับ ภาพต่อไปครับ อันนี้เป็นสวนมะเขือเทศนะครับซึ่งนักเรียนจะสังเกตว่ามีการปลูกต้นมะเขือเทศไว้เยอะแยะเลยแล้วด้านบนก็จะมีลักษณะที่ค่อนข้างโปร่งแสงเหมือนกันนะครับด้านบนน่าจะทำจากกระจกที่เป็นกระจกฝ้าเนาะ มีแสงเข้ามาได้พอสมควรนะครับ ภาพต่อไปครับ อันนี้เห็นชัดเจนเลยนะครับลักษณะแบบนี้นะครับเหมือนบ้านหลังเล็กๆที่ทำด้วยกระจกนะครับแล้วก็มีต้นไม้อยู่ด้านในลักษณะแบบนี้เด็กๆลองเดาสิครับว่าเขาเรียกว่าอะไร หลายคนเดาถูกนะครับเขาเรียกว่าเรือนกระจกนั่นเองครับและนักเรียนรู้หรือเปล่าครับว่าเรือนกระจกคืออะไร งั้นลองตอบคำถามสิครับว่าเรือนกระจกคืออะไรครับ คุณครูให้เวลาคิด10วินาทีนะครับ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลาครับ เรือนกระจกนะครับเป็นลักษณะของเรือนหรือว่าเป็นลักษณะของบ้านหรือห้องที่ทำจากกระจกนะครับล้อมรอบอยู่โดยที่เรือนกระจกนะครับจะมีอุณหภูมิค่อยๆสูงขึ้นครับเกิดจากการที่รังสีความร้อนผ่านเข้ามาในเรือนกระจกและสะท้อนออกไปบางส่วนเท่านั้นนะครับซึ่งความร้อนส่วนใหญ่จะยังถูกกักเก็บไว้ทำให้เกิดการสะสมความร้อนภายในเรือนกระจกโดยไม่มีการไหลเวียนของอากาศจนอุณหภูมิอากาศสูงขึ้นเรื่อยๆนั่นเองครับฉะนั้นย้อนกลับมาดูที่ภาพเรือนกระจกของเรานะครับภาพนี้สังเกตนะครับว่าเรือนกระจกที่เราเห็นทั้ง3ลักษณะนะครับจะได้รับแสงจากดวงอาทิตย์แสงดวงอาทิตย์ถูกส่งผ่านนะครับไปยัง กระจกนะครับ หลังจากนั้นแสงเหล่านี้นะครับก็จะสะท้อนความร้อนเข้าไปภายในกระจกครับเด็กๆครับ โดยที่ภายในกระจกนี้นะครับก็จะสะสมความร้อนไว้ เป็นส่วนใหญ่ และจะสะท้อนออกมาเพียงบางส่วนเท่านั้นเอง แต่จะมีบางส่วนที่ไหลเวียนอยู่ภายในเรือนกระจกทำให้มีอุณหภูมิค่อยๆสูงขึ้นนั่นเองครับ คราวนี้คุณครูถามต่อเลยครับว่าปรากฏการณ์เรือนกระจกคืออะไร คุณครูมี 10 วินาทีให้นักเรียนลองคิดคำตอบดูนะครับ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 หมดเวลาครับ ปรากฏการณ์เรือนกระจกหมายถึงการที่ชั้นบรรยากาศของโลกกระทำตัวเหมือนกระจกที่ยอมให้รังสีคลื่นสั้นจากดวงอาทิตย์ผ่านทะลุมายังโลกได้ครับ แต่จะมีการดูดกลืนรังสีคลื่นยาวที่โลกคายออกไปไม่ให้หลุดออกนอกบรรยากาศนั่นเองครับ โดยแก๊สที่ยอมให้รังสีคลื่นสั้นจากดวงอาทิตย์ผ่านทะลุเข้ามาได้ แต่จะไม่ยอมให้รังสีคลื่นยาวที่โลกคายออกไปหลุดออกนอกชั้นบรรยากาศ เราจะเรียกว่าแก๊สเรือนกระจกครับ แล้วนักเรียนรู้หรือเปล่าครับว่าแก๊สเรือนกระจกคืออะไร เด็กๆลองดูภาพนี้ครับ ภาพนี้เป็นภาพโรงงานอุตสาหกรรมที่มีการปล่อยควัน เด็กๆสังเกตที่ควันครับ ลักษณะควันเป็นอย่างไรลูก ดูน่ากลัวไหมครับ ดูน่ากลัวมากเลยใช่ไหมลูก ลักษณะอย่างนี้เป็นการปล่อยควัน ซึ่งควันคือสิ่งที่อยู่ในสถานะแก๊สนั่นเองครับ ซึ่งแก๊สเหล่านี้จัดได้ว่าเป็นแก๊สเรือนกระจกครับ โดยเฉพาะควันที่เกิดจากโรงงานเนี่ยจัดได้ว่าเป็นแก๊สเรือนกระจกที่มีความสำคัญมากนะครับ เป็นแก๊สเรือนกระจกที่มีปริมาณมหาศาลเลย แก๊สนั้นก็คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ครับ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์สัญลักษณ์ก็คือ CO2 นะครับ เกิดจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงจากโรงงานอุตสาหกรรมเป็นหลักเลยครับ ซึ่งเป็นแก๊สที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์ แก๊สในลักษณะของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นี้นะครับ สามารถพบได้อีกในกรณีหนึ่งนะครับ ก็คือเกิดจากการตัดไม้ทำลายป่านะครับ เนื่องจากการตัดไม้ทำลายป่าจะทำให้เกิดการขาดพืช ซึ่งพืชเนี่ยนักเรียนรู้อยู่แล้วว่ามีกระบวนการที่สำคัญอยู่หนึ่งอย่าง คือกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง ซึ่งเป็นการดูดซับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ไปสร้างอาหารนั่นเองครับ โดยที่พืชจะมีการเปลี่ยนแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำให้กลายเป็นแป้งและแก๊สออกซิเจน แต่ถ้ามีการตัดไม้ทำลายป่าก็จะเป็นการเพิ่มปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในบรรยากาศนั่นเองครับ จะสังเกตว่าทั้งสองกรณีที่ผ่านมาเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากฝีมือของมนุษย์ครับ แก๊สเรือนกระจกที่2นะครับก็คือแก๊สมีเทน สัญลักษณ์คือ CH4 นะครับแก๊สมีเทนเกิดจากการย่อยสลายซากสิ่งมีชีวิตในพื้นที่ที่มีน้ำขังไม่ว่าจะเป็นในทะเลหรือว่าในนาข้าวนั่นเองครับโดยที่แก๊สมีเทนนะครับเป็นอีกหนึ่งแก๊สที่มีความสำคัญที่ทำให้เกิดภาวะเรือนกระจกครับ แก๊สที่ 3 ก็คือแก๊สไนตรัสออกไซด์นะครับซึ่งแก๊สลักษณะนี้จะเขียนด้วยสัญลักษณ์ N2O นะครับเกิดจากอุตสาหกรรมที่ใช้กรดไนตริกในกระบวนการผลิตครับเป็นอีกหนึ่งแก๊สที่เกิดจากน้ำมือของมนุษย์หรือก็คือเกิดจากโรงงานอุตสาหกรรมนั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับแก๊สไนตรัสออกไซด์นะครับยังเกิดจากการใช้ปุ๋ยไนโตรเจนในการเกษตรหรือในเกษตรกรรมนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นการเพาะปลูกข้าวนะครับหรือการปลูกพืชต่างๆที่มีการใช้ปุ๋ยไนโตรเจนก็จะก่อให้เกิดแก๊สไนตรัสออกไซด์ครับ แก๊สชนิดต่อไปนะครับเป็นแก๊สเรือนกระจกที่เกิดจากสารประกอบคลอโรฟลูออโรคาร์บอนนะครับหรือแก๊ส CFC นะครับซึ่งแก๊สชนิดนี้เกิดจากโรงงานอุตสาหกรรมที่มีการใช้สารที่ใช้ในเครื่องทำความเย็นและใช้ในการขับดันกระป๋องสเปรย์นั่นเองครับพูดง่ายๆคือถ้ามีเครื่องทำความเย็นไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นหรือว่าเป็นสเปรย์นะครับสเปรย์สีต่างๆแก๊ส CFC นี้ก็จะออกมาจากเครื่องหรือว่าสเปรย์ดังกล่าวซึ่งเป็นแก๊สเรือนกระจกเช่นเดียวกันครับ ซึ่งแก๊สเรือนกระจกที่ถูกปล่อยออกมามากที่สุดได้แก่แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะครับหรือก็คือ CO2 ซึ่งหมุนเวียนอยู่ในวัฏจักรคาร์บอนนั่นเองครับ โดยที่วัฏจักรคาร์บอนนะครับหรือ carbon cycle จะเริ่มจากการย่อยสลายของสารอินทรีย์นะครับในธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นพืชนะครับซากพืชซากสัตว์ต่างๆเกิดการย่อยสลายหรือแม้กระทั่งเกิดจากกระบวนการการหายใจของสิ่งมีชีวิตในกลุ่มสัตว์ที่มีการเอาออกซิเจนเข้าสู่ร่างกายและมีการคายนะครับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปนั่นเองครับหรือแม้กระทั่งเกิดจากการขับถ่ายของสิ่งมีชีวิตในกลุ่มสัตว์เช่นเดียวกันครับ นอกจากนี้นะครับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์อาจเกิดจาก การเผาไหม้เชื้อเพลิงฟอสซิลที่เกิดจากโรงงานอุตสาหกรรมหรือการเผาไหม้ในลักษณะต่างๆครับก็จะมีการลอยนะครับขึ้นไปในอากาศเกิดเป็นการสะสมก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศนะครับโดยปกติแล้วก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นี้ก็จะถูกดูดซับด้วยต้นไม้นะครับหรือพืชที่จะมีการดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนั่นเองแต่ถ้าในธรรมชาตินะครับมีต้นไม้ลดลงก็จะทำให้มีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับนักเรียนพอจะสังเกตได้หรือยังครับว่าวัฏจักรของคาร์บอนมีส่วนสำคัญในการเกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ครับ ซึ่งแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะครับหรือว่าแก๊สเรือนกระจกต่างๆก็จะก่อให้เกิดภาวะเรือนกระจกที่ส่งผลต่อภาวะโลกร้อนนั่นเองครับเด็กๆเห็นถึงความสำคัญของการศึกษาเกี่ยวกับภาวะเรือนกระจกหรือยังครับเมื่อศึกษาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะสามารถเข้าใจนะครับกระบวนการการเกิดภาวะเรือนกระจกซึ่งส่งผลต่อภาวะโลกร้อนและส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตต่างๆนั่นเองครับ เด็กๆลองตอบคำถามเพื่อเป็นการทบทวนความรู้ที่นักเรียนได้เรียนในวันนี้ดูนะครับคำถามข้อแรกครับปรากฏการณ์ที่ชั้นบรรยากาศของโลกยอมให้รังสีคลื่นสั้นจากดวงอาทิตย์ทะลุผ่านนะครับเข้ามาได้แต่ไม่ยอมให้รังสีคลื่นยาวที่โลกคายออกไปหลุดออกนอกบรรยากาศเรียกว่าอะไร 1. Acid rain 2. Global warming 3. Greenhouse effect หรือ 4. Carbon cycle ครับ เฉลยครับ Greenhouse Effect นั่นเองครับหรือก็คือปรากฏการณ์เรือนกระจกครับ ข้อที่2นะครับข้อใดไม่ใช่แก๊สเรือนกระจกครับข้อแรก CH4 ข้อ 2 N2O ข้อ 3 N2 ข้อ 4 CFC เฉลยครับ ข้อ 3 N2 หรือก็คือแก๊สไนโตรเจนนั่นเองครับต่อไปครับข้อ3ครับ ปรากฏการณ์เรือนกระจกเกิดจากสาเหตุใด 1. แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ลดลง 2. แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มขึ้น 3. แก๊สออกซิเจนลดลงหรือ 4. แก๊สออกซิเจนเพิ่มขึ้น เฉลยข้อ 2 แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มขึ้นครับ ข้อต่อไปครับแก๊สชนิดใดเป็นสาเหตุสำคัญในการเกิดปรากฏการณ์เรือนกระจกครับ ข้อ 1 CH4 ข้อ 2 CO2 ข้อ 3 O2 ข้อ 4 CFC เฉลยครับ ข้อ 2 CO2 หรือก็คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ครับซึ่งเป็นแก๊สที่เป็นสาเหตุสำคัญในการเกิดปรากฏการณ์เรือนกระจกครับ ข้อต่อไปครับข้อใดไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มสูงขึ้น ข้อ 1 การตัดไม้ทำลายป่าข้อ 2 การเผาไหม้เชื้อเพลิงข้อ 3 การย่อยสลายอินทรีย์สารข้อ 4 การปลูกป่าชายเลน เฉลยครับ ข้อ 4 การปลูกป่าชายเลน เพราะการปลูกป่าชายเลนเป็นการเพิ่มจำนวนของพืช ซึ่งพืชจะทำการดูดซับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่อยู่ในชั้นบรรยากาศ เพื่อเปลี่ยนให้เป็นอาหารด้วยกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง จากนั้นพืชก็จะมีการคายแก๊สออกซิเจนออกมา ซึ่งมีประโยชน์ต่อสิ่งมีชีวิตในกลุ่มสัตว์ที่จะใช้ในการหายใจนั่นเองครับ ข้อต่อไปครับ สารประกอบคลอโรฟลูออโรคาร์บอนหรือ CFC เกิดจากสาเหตุใด 1. การใช้น้ำมันเก่าในการทอดอาหาร 2. การใช้สารที่ใช้ในการทำความเย็น ข้อ 3. การขับรถยนต์บนท้องถนน ข้อ 4. การเน่าเปื่อยของซากสิ่งมีชีวิต เฉลยครับ ข้อ 2 การใช้สารที่ใช้ในการทำความเย็นนะครับ จะก่อให้เกิดสารที่เป็นสารประกอบ CFC รวมไปถึงการใช้สเปรย์ต่างๆก็ก่อให้เกิดสารชนิดนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งสารชนิดนี้ก็เป็นแก๊สเรือนกระจกนะครับ ที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนหรือภาวะเรือนกระจกนั่นเองครับ ข้อต่อไปครับ ข้อใดคือผลกระทบของปรากฏการณ์เรือนกระจก 1. อุณหภูมิของโลกเพิ่มขึ้น 2. อุณหภูมิของโลกลดลง 3. อุณหภูมิของดวงอาทิตย์ลดลง หรือ 4. อุณหภูมิของดวงอาทิตย์เพิ่มขึ้น เฉลยครับ อุณหภูมิของโลกเพิ่มขึ้นนั่นเอง หรือก่อให้เกิดภาวะโลกร้อน หรือ global warming นั่นเองครับ ข้อต่อไปครับ ข้อใดเป็นสาเหตุสำคัญในการเกิดแก๊สมีเทน หรือ CH4 ครับ 1. การเผาไหม้ 2. การตัดต้นไม้ 3. การขับถ่ายของสัตว์ หรือ 4. การเผาไหม้เชื้อเพลิง เฉลยครับ ข้อ 3 การขับถ่ายของสัตว์นะครับ เป็นการก่อให้เกิดแก๊สมีเทนตามธรรมชาตินั่นเองครับ เป็นยังไงบ้างครับนักเรียน ตอบได้กี่ข้อเอ่ย อย่าลืมนับจำนวนข้อนะครับ แล้วมาบอกคุณครูตอนเปิดภาคเรียนนะครับ ว่านักเรียนตอบไปได้กี่ข้อ และอย่าลืมทบทวนบทเรียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในหนังสือเรียน หรือว่าทบทวนบทเรียนนะครับ ตามคลิปวิดีโอต่างๆ ที่คุณครูจะนำเสนอให้นักเรียนต่อไปครับ เอาละครับนักเรียนวันนี้ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ออนไลน์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ก็จบกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ คุณครูมีสาระดีๆเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ต่างๆ มาให้นักเรียนอีกเยอะแยะมากมายเลย อย่าลืมติดตามและอย่าลืมตั้งใจเรียน เหนือสิ่งอื่นใด อย่าลืมรักษาสุขภาพของตนเองด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ